Hi, อาจารย์นิสัย here. Let's study English together. ทำอย่างไรจึงจะอ่านคำภาษาอังกฤษออก ไม่ยาก ถ้าเรารู้จักตัว phonetic symbol นะครับ แต่ละตัวนี้เราเรียกว่า phonetic symbol นะครับฮะตัวนี้คือ m เห็นไหมนี่คือ a แล้วก็มา s อันนี้ก็ m อีกละแล้วก็ a นะครับ แล้วก็ t อันนี้ครับ แล้วก็ i แล้วก็ k แล้วก็ s เพราะฉะนั้นคำนี้นักเรียนไทยเป็นจำนวนมากนะครับ อ่านไม่ถูก แล้วก็ถามมามากเหมือนกันว่าคำนี้อ่านว่าอย่างไร ส่วนใหญ่นักเรียนไทยจะอ่านสี่พยางค์ว่า mathematic มีตัว e ด้วย mathematic ซึ่งผิดนะครับ ที่ถูกเนี่ยถ้าเราอ่านตัว phonemic transcription เป็นนะครับเนี่ยก็คือตัวนี้เดี๋ยวใช้ปากกาชี้นะอย่างเงี้ยนะในนี้ก็คือ math เห็นไหมครับเนี่ยเอาลิ้นออกมานะครับ แค่สามพยางค์เองนะ math แล้วก็ matics มันง่ายไหมครับเนี่ย math matics ดูเครื่องหมาย stress นะครับเนี่ยหนักที่พยางค์ที่สองนะครับ math แล้วก็ math แล้วก็ matics คนนี้ให้เร็วขึ้น mathematics แต่ว่าฟังเร็วๆเหมือนกับมีสี่พยางค์เหมือนกันนะ math math เนี่ย math มันไม่มี t นะครับ math mathematics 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 อีกเที่ยวนะครับ mathematics พยางค์ที่สองนะครับ stress on the second syllable math ไอ้ตัวนี้นะครับ เราเรียกว่า interdental คือลิ้นอยู่ระหว่างฟันบนกับฟันล่าง ไม่มีในภาษาไทยนะ ใช้ทอธงก็ไม่ดีนะเนี่ยก็กลายเป็น mat แต่นี่มัน math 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 แล้วก็ ma เนี่ยเสียงแอะแอะ mathematics อ้าวพูดตามนะครับต้องเรียน mathematics mathematics หนักพยางค์ที่สอง mathematics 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 ไม่ใช่ mathematics สี่พยางค์แต่นี่ mathematics สามพยางค์โอเค see you again from อาจารย์นิสัย here ฝึกพูดบ่อยๆนะครับ mathematics it is a subject study in a school. Mathematics is about arithmetics, about algebra, about trigonometry, something like that, calculus. พวกนี้เราเรียกว่า mathematics. โอเค see you again from อาจารย์นิสัย here. ขอให้เก่งเร็วๆนะครับ See you again from อาจารย์นิสัย Bye bye.